ชีวประวัติของเหล่าคุรุและปวงนักปราชญ์มักเต็มไปด้วยความพิสดารและความมหัศจรรย์พันลึก หนึ่ง อาจเพื่อสร้างศรัทธาให้กับเหล่าลูกศิษย์ สอง คือสร้างความแตกต่างระหว่างบุคคลธรรมดากับศาสดา ชีวประวัติของท่านมิลาเรปะเองก็เฉกเช่นกัน เรื่องราวของโยคีชาวทิเบต ซึ่งต้องผ่านอุปสรรคต่างๆนานา อย่างหนักหนาสาหัส ทำให้การฝึกฝนตนของท่าน กลายเป็นตำนานที่ชาวทิเบต นับถือท่านในฐานะคุรุโยคี หรือผู้บรรลุธรรมอันปล่อยวางการยึดติดทั้งปวงได้จนหมดสิ้น หากมองด้วยสายตาของคนธรรมดาคนหนึ่ง ชีวิตของท่านเริ่มต้นจากความแค้น ความเกลียดชัง จากนั้นก็ศึกษาไสยศาสตร์เพื่อนำมาทำร้ายชีวิตศัตรู เมื่อสำนึกผิด ท่านจึงเลือกหนทางธรรมเพื่อเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ โดยมีท่านมาปะ เป็นครูบาอาจารย์ทางธรรม ผู้ทดสอบจิตของท่านอย่างหนักหน่วง ผู้คลายกรรมที่ท่านมิลาเรปะได้ก่อไว้ในอดีต ผ่านการทุบตี ด่าทอ และสร้างทุกขเวทนาทางกายทางใจ จนท่านมิลาเรปะแทบทนไม่ไหว แต่ในท้ายที่สุดท่านก็บรรลุธรรม และได้ค้นพบหนทางธรรมอันสุขสงบ ด้วยแนวทางแบบฤาษี หรือโยคีผู้ตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างจากทางโลก แนวทางการปฏิบัติตนของพุทธตันตระมหายาน ย่อมมีความแตกต่างจากพุทธเถรวาทที่เราเคยชิน แต่เมื่อศึกษาไปเรื่อยๆ ผมกลับพบว่า พุทธที่แท้จริงนั้นมิได้แบ่งแยกโดยนิกายหรือวิธีปฏิบัติธรรม เพราะธรรมะที่แท้ย่อมเป็นธรรมะที่แท้วันยังค่ำ และธรรมะที่แท้นั้นก็อยู่ในตัวเราทุกคน อยู่ที่เราจะค้นพบสิ่งนี้เจอหรือไม่เจอเท่านั้นเอง